มันได้อยุติถึงไปพร้อมกัน จะไปคนเดียวหรอกคนเดียว
ร้อยลึกเลยแหละ
อ่ะเมนู อันนี้คือยังครับนี่
กระหลำผัดไข่
กะหล่ำผัดไข่
ว้าว
นี่
อ่า ลูกเหลือยังเจอลูกชื่อพัด
กะหล่ำผัดไข่เล่าว่ะ โอเคครับมาเบิ่งกัน
กะหล่ำผัดไข่ใส่เนื้อ
โอ้ อันนี้ใส่ไข่ใส่หมูสับน้ำบ่
ใส่หมูสับ
จ้ะใส่หมูสับเด้อ อันนี้คือเพิ่น อันนี้ก็ปรุงเครื่องมาละเล็กน้อยแต่ว่าเพิ่นจะกินกับข้าวต้มนะจ๊ะ เนี่ยร้าน ผู้ใด ก็ไปกินร้านข้าวต้มก็น่าจะเข้าใจเนาะ
แม่น
มันจะมีจังซี่
แต่อาจจะมีเขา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 ต่ำ
ข้าวต้มอ่า
อะไรวะ เรียนนี่ยังวะ
จัก เนี่ยเล่นมัวซัวได้มีข้าวตับได้ป่ะนี่ <laughs> บ่ได้นะ เออจะบ่ต่ำนะตับนะ อ่าโอเคมันกำลังผัดครับพูดข้างพูดโอ้ข้างบนจามแล้วว่ะบอกแล้ว หิวแล้วสิท่า พี่บอยพี่บอยพระเอกเสียบอยต้องโอ้ยเพิ่นเสียบอย
เสียบอยได้ตายไปแล้ว เดี๋ยวก็จะฟื้นใหม่
เพิ่นจะมาเป็นห่วง
เป็นวงช่วงหรือเปล่า
ช่วงๆ
เสียชักเสียชักได้เมียแล้วเสียบอยตายตามเลย
เอาอันนี้พี่ตั้มปรุงเบิดเลยแม่นบ่เนี่ย แม่นบ่ อ๋อเอาแบบจืดๆให้ไทยง่ายนะเพราะแต่ว่าอ้ายเราใส่ละก็เป็นพวก ผัดๆทอดๆธรรมดาล่ะเพิ่นก็บ่ธรรมดาก็ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำปูน้ำปลาเป็นธรรมดาล่ะ ชูรส อันนี้ไทยเพื่อความเขาเรียกว่ากระตุ้นต่อมอยากเด้อบ่แม่นไทยแบบเป็นแนเขาเรียกไทยเป็นแนวทางกระตุ้นต่อมอยาก บ่แม่นไทยเป็นแบบ เป็นสูตรผมบ่ได้ขายสูตรอาหารเนาะเพราะผมเป็น ผมบ่ได้เปิดร้านอาหารผมมีสูตรตายตัว อันนี้คือไทยเป็นแนวทางกระตุ้นต่อมอยากเขาเรียกว่าไทยยั่วๆละ ผู้ใดอยากหาเฮ็ดกินเอา ไป search ใน YouTube นี่เห็นเบิดแหละ อืม แต่บ่ต้องไปบ่ต้องไป search บ่ต้อง search ช่องผมดอกเพราะช่องผมก็ search มากอะ
เรียนนั่งโป
อืม มีแต่บีจาบี โอ้เก่าอะไรบีจาบีเนาะ โอเคจ้า สีสันก็จะดูอย่างแบบเหมือนจะจืดเลยนะแต่ว่ากินข้าวต้มนะครับนะมันจะแซ่บข้าวต้มเนี่ย มันจะอาศัยความว่าข้าวต้มเนี่ยจะต้มเปล่าๆใส่เกลือใส่หยังก็แต่ว่าเราตักใส่มันจะเอาใส่ความนัว อาศัยความนัวของน้ำของ ของการเฮ็ดเพิ่นน่ะ มันจะแซ่บของมันโดยปริยายแต่เขาก็จะมีแบบ พริกพงพริกเผาแจมนำมันจะแจ๋ว การกินข้าวต้มนะผมบ่รู้นะ คือข้าวต้มรอบดึกนี่ผมบอกเลย ขาไหลนี่ แซ่บเวอร์เลยล่ะผมบอกเลย เนี่ย ถ้าเจอข้าวต้มรอบดึกอะที่เขาว่าเนาะ อ่า อันนี้คือแม่ของงานข้าวต้มเนาะก็คือว่าล่ะอุ่นเพิ่นต้มอ่าอุ่นก็เมื่อกี้ที่เราเบิ่งกันก็คือเป็นเขาเรียกว่ากับเขาเนาะข้าวต้มก็บ่ต่างจากข้าวสวยเราแหละข้าวเจ้าอ่าอันนี้ถ่ายเป็นแนวทางเนาะกระตุ้นความอยากมาอยากไปหาให้กินเลยครับ พี่น้องเชื่อผม
ที่การเพื่อเอออันพ่อใหญ่อันนั้น
อ่านี่ก็อีกหลากหลายเมนูเนาะ ตามเราเฮ็ดไว้
เอาเรื่อง
อ่าอันนี้อิหยังนี่
ไข่โป๊
ไข่ปูไข่หยังก่ออันนี้ก็โอ้
แม่งที่เดียว
หลากหลายเมนูอยู่เนาะอ่าโคเล่โคเล่เพิ่นว่าอ่าเพิ่นกำลังมนุษย์อยู่เนาะ
ยังมนุษย์
คน <laughs> มาอีกแล้วได้ทุก อี พี จ้า <laughs> บ่วิดคนเนาะเฮ็ดหยังก็บ่วิดดอกเพราะคนเป็นผู้สร้างคนลูกเดียวจ้าใส่ไข่ลงไปครับพามพามนี
เดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยวคือ่เฉียดที่เจ็บจับเงียบจับเงีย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 บ
จัง นี่ไข่สองลูกครับพี่น้องเพื่อความความข้นของเมนูเนาะไข่นี่เป็นอะไรที่
มาจาก
พูดหน่อไม้
ไอ้อันนี้ป่ะ
ร้านที่ว่าขายขายปากกัดอ่ะติดกันติดกัน
หน่อไม้อิหยังหน่อไม้ต้มบ่
น่าจะเป็นเขาเรียกปุ๊ว่ะแล้วทีนี้
อ่ะช่วงนี้เพิ่นกำลังมนุษย์อยู่เนาะเพิ่นกำลังคน
ไอ้พ่อใหญ่ต้องไม่เท่ากัน
ธรรมดา
อ่าที่ที่กำลังขายปลา
ไข่น้อยโพด
อืม
ก็เคยไปซื้อแกทีนึงลอง
ต้องผัด ผัดบ่แม่นผัดไข่แล้วผัดน้ำ
เออผัดน้ำไข่มันหน่อยเนาะ
แต่ ผมก็บ่ได้ว่าอคติกับแกนะ
ที่จริงแต่ผมมองผัดขนาดนี้ ใส่อีกจัก
แต่ส่วนมากของแกน่ะคือจะแบบที่
ผมว่าอีกสองหน่วยพอดี
ส่วนมากอะ
เนาะ
ไอ้พวกลาบปลาปลาตองลาบอะไรพวก
มันจะมันจะ อ่า นี่คือเป็นผัดไข่
ส่วนมาก
ผัดตามโรงเรียนผัดตามนั่นนะจริงๆนะโรงเรียนเขาก็ผัดจังซี่แหละแต่ว่าเขาก็
ส่วนมากส่วนมากจะขายเป็นของพวกแกไป ตามหาแบบข้างข้าง
คำนวณต้นทุนมาเนาะ
แบบว่าอันนั้น
อ่าผัดน้ำอาหารให้เด็กๆกินก็ดี
ช่วงเช้าเห็นอยู่
โอเคครับก็จะประมาณนี้คืออันนี้ถ่ายเป็นแนวทางเนาะบ่แม่นถ่ายอวดถ่ายอ้าง
คือสมมุติว่ายามเช้าขายก้อยเห็นบ่ปึ๊บ
ว่าเอออันนั้นนี่ก็คือแบบ
ยามมื้อใหม่
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก
ยามมื้อเช้ามาปึ๊บ ขาย ก้อยขั่ว
ติดตาม
ก้อยขวดเออ
ก็กดเล่นๆกดไปเถอะ
เออใช่มันมีมันมีก้อย
อ่า
เออ
ก้อยสด
บ่เสีย
มัน
มันจะมี
ตังค์
บ่เสียตังค์
ก้อยขั่ว
แล้วก็ลาบ
ก้อย
แต่ว่า
ปลา
ขั่วเพราะว่า
ผมเนี่ยเป็นคนเสียตังค์ว่าหยัง
ขายขายบ่ได้ย้อนเพราะว่าอันหลังจากมื้อมื้อ
ต้นทุนทุกอย่างมันก็ต้องซื้อต้องหามาเนาะ แต่ว่าก็ได้แต่ก็
เราเอามาขั่ว
เอามาขวดอ่าขายไปได้ก็มาขวด
ก็มาเฮ็ดกินนั่นแหละบ่ได้บ่ได้หยังดอก
ขายเอามาขั่ว
ต่างคนต่างได้แหละ
แล้วก็อีหยังปลายังกูบ่รู้
ถ้าผมมีเงิน ผมก็อาจจะเอาเงินที่มันได้ไปจุนเจือทางอื่นอีก
โอ้กินแล้วกินอีกอะ
ก็จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ
เหนียวลาบอะไรโอเค
อีหลี